สวัสดีครับ วันนี้ได้ของเล่นใหม่มา เป็นเครื่องช่วยเจาะนะครับ ได้มาจาก แอป L นะครับแอป L รูปอะเป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลย แต่เราอะด้วยความมือไวเห็นราคามันถูกเนาะ ก็เลยจัดมาซะ สุดท้ายนี่ครับพลาสติก เป็นพลาสติกนะ ราคาก็หลักร้อย ก็ต้องทำใจครับ ราคานี้ กว่าจะมาประกอบร่างได้ นะครับ ก็ต้องดูแล้วดูอีกมันใส่ยังไงน็อตให้มาเยอะแยะ สุดท้ายก็ประกอบร่างได้ละ เทคนิคมันก็จะมีอย่างนี้ นะครับ มีสปริง นะยืดหยุ่นได้ ความเที่ยงตรงก็ระดับหนึ่งนะครับมันไม่เที่ยงตรงเยอะเท่าไหร่หรอก แต่ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราเจาะไปเนี่ย เวลาเอียงมันจะไม่มีเกิดความเอียงนะ มีก็มีน้อย มันจะเจาะตรงกว่า เรียกว่าตรงกว่ามือแล้วกัน นะครับ มือเนี่ยจะมีเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง แต่เนี้ยมันสามารถจะรูดลงไปตรงๆเลย อาจจะมีหนีศูนย์นิดหน่อยแต่ว่ารับได้ครับสำหรับงาน เนี่ยครับ งานฝังเดือย นี่กว่าจะได้นะ ลองมาจนพุนหมดแล้วนะ เนี่ย เพราะว่างานไม้เนี่ยไฮไลท์นะครับ คืองานฝังเดือยเนี่ยแหละที่ผมยัง อยากจะเอาชนะมันมากเลย ฝังยังไงให้มันตรงนะครับ ฝังไงให้แบบไม้สนิทกัน ก็ได้ตัวนี้มา แต่สุดท้ายเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยงานฝังเดือยเราสักเท่าไหร่หรอก เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองแหละนะครับ คือเจาะไปแล้วเนี่ย ถ้าใช้เครื่องเนี่ย มันก็จะเบ้ซ้ายเบ้ขวาเนี่ย มันไม่ได้ center เพราะว่าเวลาไม้ประกบกันเนี่ยมันต้องได้ center ได้พอดีตรงกลางนะครับ เราต้องกำหนดได้ แต่เนี้ยมันกำหนดไม่ได้ หัวมันส่าย มันส่ายเล็กน้อยอ่ะเนี่ยนิดเดียวมันก็ไม่ได้ละ สุดท้ายอ่ะ ต้องเกิดจากการวัดนะครับ วัดเนี่ย แบ่งครึ่งไม้ซะ แบ่งครึ่งไม้ แล้วก็หาระยะ นะครับเราจะฝัง เดือยเนี่ย เท่าไหร่นะ ตรงนี้ต้องแม่นนิดนึงนะครับ ต้องเป๊ะค่อนข้างเป๊ะเวลาเจาะ ไม่งั้นน่ะ มันก็จะหนีศูนย์ เวลาประกบกันไม้มันก็จะเยื้องเอาลงยาก นะครับ ลากเลยเนี่ยเวลาวิธีแบ่งไม้ ผมก็จะแบ่งนี้ ผมจะได้หน้าไม้มาก่อนแล้วผมจะวัดอย่างเงี้ยมันได้ 26 มิล 26 มิลผมก็เลื่อนไป 13 นะครับ พอ 13 ก็ล็อก แล้วก็ขีด แบ่งไม้นะครับ ขีดยาวเลย แล้วคราวนี้พอระยะเนี่ยเราก็จะมาหา ความแข็งแรงของไม้อยู่ประมาณไหนนะครับ มันก็อยู่ตรงนี้ประมาณนี้ ผมก็จะได้ทั้งสองฝั่งละ แล้วก็ mark เวลาจะเจาะนะครับ มันต้องเกิดเงี้ย มันต้องเกิดเป็นกากบาทตรงนี้ขึ้นมา เพื่อดอกเจาะเนี่ย ดอกเจาะมันก็จะ มีตัวแหลมๆเนี่ย เอาไว้ จุดลงไปตรงกากบาท เราจะได้เจาะได้พอดีนะครับ เนี่ย พอเจาะ เนี่ย อันนี้ผมเจาะเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง กลัวทำไม่สำเร็จ ไม่กล้าทำให้ดู เดี๋ยวทำไม่สำเร็จแล้วเดี๋ยวเสียเวลานะครับ ตอนนี้ทำสำเร็จละ เนี่ยเวลาเราจะลงสว่านเราก็ต้องลงมานี่ก่อน หาจุดกากบาทเรานะครับ จิกให้ได้ มันจะมีปลายแหลมๆจิกเข้าไป พอจิกแล้วก็กด สว่านลงไปเลย เดินลงไป แล้วตัวนี้จะมีตัว stop เพื่อไม่ให้สว่านมันลงไปลึกเกินไป เดือย ตัวนี้เป็นเดือย6 มิล ผมก็จะวัด ผมจะวัด ความยาวมาแล้วหาร2นะครับ เพื่อจะมาตั้ง stopper ตัวนี้ เพื่อให้ดอกสว่านลงไปแค่ครึ่งหนึ่งเกินไปนิดนิดนิดนึง นะครับ เพื่อเดือยมันจะได้แบ่งครึ่งกันระหว่างไม้สองฝั่งความแข็งแรงเท่ากัน นะครับ ถ้าใครจะเล่นงานไม้ครับ ลองเล่นดูครับงานเดือย นะครับ ใครเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยผมก็ไม่ต้องดูผมนะครับ ผ่านมาเลย เพราะว่าเขาเก่งกว่าผมอยู่แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมมือ ใหม่ อยากทำงานไม้ อยากต่อเดือยเป็นนะครับ ก็ตอนนี้ทำสำเร็จแล้วก็ขอรีวิวนิดนึง นะครับ ก็ BB Shop แหละ ทำไปเรื่อย นะครับ ช่วงนี้ว่าง โอเคครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้า มีอะไรสนุกๆ มาสาธิตให้ดูใหม่ โอเคครับ สวัสดีครับ